สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รถสวยๆ วันนี้พลอยใสมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เช่นเคยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมินบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ ของเราเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เปิด เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถเข้ามาได้เลย ติดต่อหาเซลล์พลอยใสได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะดูแลให้เลยสำหรับวันนี้นะคะนำเป็นเจ้า Toyota Vigo Champ สี่ ประตูเกียร์ออโต้มาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ใส่แคลิบอยมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้แต่งมาอย่างสวยงามเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่น สองจุดห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน เท่านั้นเอง รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะ คันนี้ยอดจัดได้นะคะ เป็นแบรนด์หลักนะคะ ซึ่งตัวเครื่องของเขาเป็นที่นิยม ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจ และที่สำคัญตอบโจทย์สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังถามหารถใช้งานอยู่นะคะ อยากได้เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้เลย หรืออาจจะขับในสวนนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ใช้งานได้ดีเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าโฉมนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้ตรงกลาง ใส่กันชนด้านหน้าที่เป็นเหล็กมาให้เลยนะคะ เป็นโครเมียมของวีโก้ เป็นชุดแต่งแท้นะคะ ชุดแต่งแท้โรงงานเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ หลอดไฟไม่แตกไม่ร้าว ไม่ขีอ่าไม่เหลืองไม่ซีดเลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานนะคะ ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยหนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ ตัวรถของเราไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอน ที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพี่ๆสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจอยากจะเอาสำเนาเล่มนะคะ ทักมาขอได้เลยนะคะ เอาสำเนาเล่มไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลยนะคะพลอยใสวารันตีให้เลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆเลยนะคะ ของแท้โรงงานนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ส่วนยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ สภาพใหม่กริบเลย คันนี้ยังไม่ได้ผ่านการสปาใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพก็คือสวยมากๆนะคะ บันไดข้างมีมาให้ครบนะคะ ตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ ตัวนี้โลโก้มาครบเลย กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อม ติดตั้งคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ของ Vigo Champ แท้เดิมโรงงานรอบคันเลย และติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับด้านจับประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ รอยรักยิ้มไม่มีนะคะคันนี้ไม่มีรอยรักยิ้มที่สำคัญนะคะ ใส่แคลิบอยมาให้ด้วย ถ้าใครไม่อยากได้สามารถแจ้งให้เอาออกให้ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากได้แจ้งให้เอาออกให้ได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะให้ไปครบชุดเลยนะคะเผื่ออยากเปลี่ยนอยากใส่อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ชุดตกแต่งหลังคานะคะ มีมาให้ครบคันเลย มาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหนึ่งตัวนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามบันไดหลังและไฟอ่าไฟท้ายนะคะ ที่เป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะคะ อันนี้ไม่เคยแตกไม่เคยชน ไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน อันนี้พี่ๆสามารถมั่นใจได้เลย ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีให้ทั้งสองจุดเลยนะคะ ด้านล่างกับด้านบนนะคะ ซึ่งถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวกุญแจจะได้เป็นกุญแจกิเลสแบบนี้เลยนะคะ นี่ อ่ะ เปิดมาดูกันเลย สำหรับภายในนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีส้มได้สวยงามมากๆนะคะ ระบบของเขาแน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูเครื่องยนต์ด้วยนะอ่ะให้ดูเลขไมล์ด้วย สำหรับแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ คันนี้นะคะมีตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญมีปุ่ม Security ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยนะคะ นี่เลย ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ อ่ะ อุ้ยเลขไมล์เพียงแปดหมื่น แปดหมื่นแปดหมื่นเองนะคะแปดหมื่นโล ไมล์น้อยมากๆเลย คันนี้ต้องบอกว่าไมล์น้อยจริงๆนะคะ คอนโซลด้านในนะคะสวิอาตัวเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงครบเลย สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ เสียบแผ่น ซี ดี ก็ได้นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ มีเวลานาฬิกาให้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีส้ม ซึ่งสภาพเบาะนะคะ ไม่ขาดนะคะ ไม่มีขาด ไม่มีเยินนะคะ คันนี้ได้รถสภาพใหม่สภาพดีแน่นอน ตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ ฐานเกียร์โซนเกียร์ถือว่าโอเค โดยรวมโอเคมากเลยนะคะสำหรับรถที่ ยังไม่ได้ทำสปานะคะ คอนโซลด้านบนของเขาก็ใหม่สะอาดนะคะ นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ติดกล้องมาให้ด้วยนะคะ กล้องหน้านะคะ ตรงนี้ติดกล้องหน้ามาให้ด้วยนะคะ เพิ่มเวลาเราเกิดเหตุอะไรนะคะ เราก็ เอาจากกล้องเรานี่เลยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูพื้นที่ด้านหลังกันอ่ะเดี๋ยวกุญแจเสียบไว้ที่เดิม ปึ๊บ อ่ะ สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แคบเลยนะคะ ตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะนี้เลยนะคะ รอบคันเบาะเบาะหนังสีดำตัดสีส้มนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็ตัว กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ที่วางแก้วน้ำด้านหลังสามารถวางได้ถึงสองใบเลยนะคะ สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าตอบโจทย์โอเคเลย แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจเจ้าวีโก้แชมป์คันนี้นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ก็โทรมาติดต่อที่พลอยใสได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า สภาพนี้ค่อนข้างที่จะมาไวไปไวต้องบอกเลยว่าใครไวคนนั้นได้แน่นอน เพราะว่าช้าอดรถไม่รอนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆถ้าหากสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ